จิตวิทยาการต่อรอง เจรจาอย่างไรให้ไม่เสียเปรียบ การต่อรองเป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันหลายคนมักกลัวการต่อรอง เพราะคิดว่าอาจดูเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือกลัวว่าจะถูกอีกฝ่ายเอาเปรียบวันนี้เราจะมาดูกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณสามารถต่อรองได้อย่างมั่นใจ และไม่เสียเปรียบ หนึ่ง เข้าใจอำนาจการต่อรองของตัวเอง ก่อนจะเริ่มการต่อรองคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณอยู่ในตำแหน่ง ที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบมากแค่ไหนลองถามตัวเองว่า ฉันมีทางเลือกอื่นหรือไม่ อีกฝ่ายต้องการสิ่งที่ฉันมีมากแค่ไหน ถ้าการต่อรองล้มเหลวฉันมีแผนสำรองอะไร การมี Better Best Alternative to a Negotiated Agreement หรือตัวเลือกสำรองที่ดีที่สุด จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น ถ้าอีกฝ่ายรู้ว่าคุณไม่มีทางเลือกอื่น เลยพวกเขาจะได้เปรียบแต่ถ้าคุณมีตัวเลือกสำรองคุณจะมีพลังในการต่อรองมากขึ้น สอง ใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ คนส่วนใหญ่อึดอัดกับความเงียบและมักจะรีบพูดอะไรออกมาเพื่อทำลายมันแต่นี่เป็นโอกาสของคุณ เมื่อต่อรองอย่าพูดมากเกินไปเพราะคุณอาจเผลอเปิดเผยข้อมูลที่ทำให้อีกฝ่ายได้เปรียบ ถ้าอีกฝ่ายยื่นข้อเสนอลองเงียบสัก ห้าถึงสิบ วินาทีแทน ที่จะตอบทันทีบางครั้งความเงียบจะทำให้พวกเขาปรับข้อเสนอให้ดีขึ้นเอง สาม เริ่มจากข้อเสนอที่สูงกว่าที่ต้องการ นี่เป็นหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า Anchoring Effect หรือจุดยึด ถ้าคุณต้องการขายของที่ราคา หนึ่งพัน บาท อย่าเริ่มที่ หนึ่งพัน บาท แต่ให้เริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าคุณต้องการขึ้นเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลองเริ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณตั้งจุดเริ่มต้นไว้สูงอีกฝ่ายจะปรับลดลงมาแต่คุณก็ยังได้ใกล้เคียงกับที่ต้องการ ถ้าคุณเริ่มที่ราคาต่ำเกินไปคุณจะไม่มีพื้นที่ให้ต่อรองเลย สี่ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ คนมักคิดว่าการต่อรองเป็นเรื่องของตรรกะแต่ในความจริงอารมณ์มีบทบาทสำคัญมาก อย่าต่อรองด้วยความรู้สึกส่วนตัวเช่น ฉันต้องการขึ้นเงินเดือนเพราะค่าครองชีพสูง แต่ให้ใช้ข้อมูลสนับสนุนแทนเช่น ในอุตสาหกรรมเดียวกันตำแหน่งนี้ได้รับเงินเดือนเฉลี่ยที่สูงกว่านี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การใช้เหตุผลและหลักฐานทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลและยากที่จะปฏิเสธ ห้า อย่ากลัวที่จะเดินจากไป นี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุด ถ้าคุณยอมรับทุกข้อเสนอเพราะกลัวเสียโอกาสคุณจะตกอยู่ในจุดที่เสียเปรียบเสมอ ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอมขยับข้อเสนอและคุณมีแบตในที่ดีการเดินจากไปจะทำให้พวกเขาคิดใหม่ หลายครั้งการเดินออกจากโต๊ะเจรจาจะทำให้คุณได้ข้อเสนอที่ดีกว่าที่คาดไว้ หก ใช้อารมณ์ร่วมให้เกิดประโยชน์ การสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจจะช่วยให้การต่อรองง่ายขึ้น ใช้ mirroring หรือการสะท้อนภาษากายและคำพูดของอีกฝ่ายเพื่อสร้างความรู้สึกคุ้นเคย ใช้ labeling เช่น ผมเข้าใจว่าคุณต้องการให้ได้ราคาที่ดีที่สุดสำหรับบริษัทของคุณ วิธีนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเข้าใจพวกเขาและลดความขัดแย้ง เจ็ด ปิดดีลด้วยข้อเสนอที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าได้กำไร คนเรามักจะยอมรับข้อเสนอที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้บางอย่างกลับคืนแม้ว่าจะไม่ได้มากก็ตาม ลองใช้ trade-offs เช่น ถ้าคุณให้ราคานี้ผมสามารถให้บริการเสริมฟรีอีก สาม เดือน วิธีนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้แพ้และคุณก็ยังได้สิ่งที่ต้องการ สรุป การต่อรองไม่ใช่แค่เรื่องของการ เอาชนะ แต่อยู่ที่การหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายเทคนิค จิตวิทยาเหล่านี้จะช่วยให้คุณต่อรองได้ดีขึ้นมั่นใจขึ้น และไม่เสียเปรียบในการเจรจาครั้งต่อไป คุณไม่ได้รับในสิ่งที่คุณสมควรได้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต่อรองมาได้ เชสเตอร์ แอล คาส ลองนำไปใช้ดูแล้วคุณจะเห็นว่าการต่อรองไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป